สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่เลยครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวใบตัดหญ้าที่สั่งมาอีกชิ้นนะ มีหลายคนถามว่าผมใช้เป็นตัดหญ้าเป็นของอะไรมากมายนะ มาครับมาดูกัน ไอตัวนี้ที่ผมไม่ใช้แล้วนะครับ อยู่แบบเต็มแบบนี้เลยดูครับ นี่จะเต็มแบบนี้เลย ผมไม่ใช้แล้วนะครับ แบรนด์นี้แบรนด์เดียวในใจผมครับ ผมเคยใช้มาหลากหลายแบรนด์นะ ผมจบที่แบรนด์นี้แหละครับ ก็โดนหินไม่ดุ้ง โดนตอไม้ที่ว่าแข็งๆนะครับ ไม่มีดุ้ง มาแกะกัน ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาท พี่จะได้แบบมึงของผมเลยครับ แกะดูกัน นี่ เหล็ก เอส เค ห้า ล้านเปอร์เซ็นต์นะ นี่ครับ นี่ ยี่ห้อเดียวครับ ยี่ห้อเดิมเลย นี่ หลักคอมเมนต์ถามว่าผมใช้เป็นขนาดอะไรแบบไหน นี่ครับ ขนาด ขนาด สิบหก มิล คูณ สามจุดห้า คูณความหนานะ ความหนาที่ผมใช้ตลอดเลยนะครับ หนึ่งจุดหก มิล ทำไมถึงกล้าใช้ หนึ่งจุดหก มิลแหละครับ ธรรมดานะที่ผมเคยใช้มานะครับ สองมิลเนี่ยต้องเร่งเยอะ ต้องเร่งยังไงอะต้องเร่งเครื่องเยอะแล้วมันยังไงครับ มันเหนื่อยอะผมก็เลยหาวิธีการบอกว่า หาคิดว่ามันเกี่ยวกับเพราะอะไรหรือว่าเครื่อง ผมซื้อเครื่องตัวแท้มันก็ต้องเหนื่อยเหมือนเดิมใส่เคยใส่สองมิลมานะ ผมก็จบไปที่สิบหกมิล เอ้ยสิบหก หนึ่งจุดหกมิล เออ หนึ่งจุดหกมิลครับ หนึ่งจุดหกมิล จบสุดๆแล้วครับ หนึ่งจุดหก ถ้าใครที่ว่ากลัวมันหักหรือกลัวมันแตกใส่ขาอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับที่ผมใช้มาครับ ไม่มีรอยแตกรอยอะไรนะ แต่ถ้าราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาท พี่ว่าไม่มั่นใจ ไม่กล้าใช้ เนี่ยครับดูจ้ะข้างบนก็มีอีกนะ แต่ว่าผมเอากล่องทิ้งไป ผมไม่ได้ประมาณยังอีกห้าหกชิ้นก็แหละ ผมก็เอากล่องทิ้งไปแล้ว ผมไม่ได้เอาตั้งมานะ นี่ครับผมเก็บไว้ไว้ให้พี่ๆดูกันว่า โอ้ กล้าใช้เหรอ ราคาใบตัดหญ้าราคาไม่ถึงสองร้อยราคาร้อยกว่าบาท นี่ครับ ก็ใครอยากได้เดี๋ยวมาเดินปักตะกร้าไว้นะ กดเลื่อนที่คอมเมนต์แล้วก็สั่งซื้อกันได้เลย จบแน่นอนครับ นี่ครับดู นี่ครับ นี่ใบดูดูนะ นี่ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบอันใหม่กัน ว่าผมเนี่ยทำไมถึงกล้าใช้ นี่ดูกัน แกะครับ แกะมาปุ๊บ คมกริบเลย เหล็กเขาอะ ก็จะชุบน้ำมันมาให้นะนี่ครับ อันใหม่นะ แล้วดูอันเก่าปุ๊บขนาดความที่ผมใช้ไป ถามว่าเยอะไหมนะครับก็นี่ครับเปรียบเทียบกัน นี่เดี๋ยวเอานี้ออกไปเดี๋ยวจะเห็นชัดเลย นี่ครับ นี่ ก็รับไปเยอะเหมือนกันนะนี่ครับดูกัน นี่ออกไปเยอะ ออกไปเยอะแต่ถ้าพี่ว่ายังใช้ได้อีก ยังใช้ได้อีกขนาดเหมือนกันครับสิบหก หนึ่งจุดหกเหมือนกันใบสิบหกทำไมไม่ใช้ใบสิบ สิบแปดเลยครับ มา ชี้แจงกัน ใบสิบแปดเนี่ยนะครับ หนักเครื่องเลย ผมก็ใช้เครื่องแท้นะของผมเป็นมารุยาม่านะครับ มารุยาม่า สี่หนึ่งหนึ่งนะ ก็เครื่องสองจังหวะวัยรุ่นสองทีนะ ผมก็ใช้ใบสิบหกนี่มาประมาณตั้งแต่ตัดหญ้ามาก็ ผมหลายปีแล้วนะเคยใช้ใบสิบแปดมาครั้งเดียว โคตรหนักเลยครับสปริงคลัตช์ปึ๊ดเลยอ่ะโดนไปอ่ะ เครื่องเก่านะเครื่องตัวเก่าเป็นตัวเครื่องตัวจีนนะสปริงสปริงคลัตช์นี่โอ้โหขาดเป็นว่าเล่นครับ ผมก็มาจบที่สิบหกและใบสิบหกแล้วก็ หนึ่งจุดหก จบที่สุดแล้วครับ ถ้าใครที่ว่าให้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเป็นใบสิบหกนะจบที่สุดแล้วครับสำหรับวัยรุ่นเครื่องตัดหญ้านะ ยังไงอะครับ ฟาร์มหนา บางคนก็อุ้ยไม่กล้าใช้ใช้เถอะครับ นี่ครับก็ผมนี่ครับเป็นกองแล้วของผม เป็นกองเลย เยอะแยะมากมาย จบที่สุดแล้วครับแบรนด์นี้ ถูกด้วยและก็ดีด้วยบางคนก็บอกไม่กล้าใช้ราคาถูกไม่นะครับ ของดี ประหยัด ผมก็ทำคลิปมาหลากหลายนะ ก็ทำคลิปให้พี่ดูกันว่าราคาแค่นี้ก็จบจริงๆเนี่ยครับก็ดูกัน ที่ผมทำไปก็จบทุกอันนะ จบทุกอันครับจบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มากกว่า ล้านเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับดูการใช้งานนะไม่มีบิดไม่มีงอนะกลงดิก ดูครับกลงดิก ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง นี่ดูครับไม่มีบิดไม่มีงอ ขนาดโดนหินก้อนใหญ่นะ เนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่มีดุ้งเลย แต่ถ้าเออมันก็โดนหินไป ตามสภาพนะแต่ว่าถามว่าต้องมาเอาค้อนตีไหมอะไรไหมไม่นะครับ ผมไม่เคยเอาค้อนตีแม้แต่ใบเดียว สำหรับแบรนด์นี้นะถ้าแบรนด์อันเก่าที่ผมใช้นะแม่งเอ้ยตีเป็นว่าเล่นเลยครับ ตีตลอดต้องเวลาไปตัดหญ้าสวนยางหรือสวนทุเรียนนะเวลาไปโดนตออะไรแบบนี้มันจะดุ้งแล้วผมต้องเอาไอ้ค้อนเนี่ยไปตีด้วยตั้งแต่ผมใช้แบรนด์นี้มาสองกับปีกว่ากับสองปีนะผมไม่เคยพกค้อนไปตัดหญ้าเลยครับ จริงๆคนอื่นผมไม่รู้นะแบรนด์อื่นผมไม่รู้นะผมไม่กล้าบอกแล้วครับแต่ว่าถ้าแบรนด์นี้จบที่สุดแล้วครับดูจากการซื้อครับ แต่ว่าทำไมถึงซื้อเยอะผมตัดหญ้าบ่อย ตัดหญ้าบ่อยผมก็ เก็บอุปกรณ์ตัว เครื่องเจียร์ไร้สายของผมเนี่ยไปรับด้วย อ่าเดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปนะให้ดูกันว่าเวลามีอุปกรณ์ที่ว่า เครื่องเจียร์ตัดหญ้าแล้วพกพาสะดวกดียังไง เวลาใบไม่คมแบบนี้เราก็ถอดมันรับได้เลยที่สวนไม่ต้องใช้ไฟครับมันเป็นแบตเตอรี่แล้วก็จบด้วยอ่า นี่ครับ เหล็กเป็น เอส เค ห้า นะ ดูครับ เสียงกังวานไหม ปิ้ง เสียงโคตรดี นี่ เฮ้ คมกริบ คมกริบคมกริบ นี่ครับแบรนด์นี้จับที่สุดแล้ว นี่ ราคาไม่แพง แล้วก็จบที่สุดเลย โอเค ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็คอมเมนต์พี่เขาเขาถามว่าผมเป็นใบอะไรก็นี่ครับบอกอีกเช่นเคยนะ ก็พี่คนนั้นที่ถามว่าก็สั่งซื้อคลิปผมได้เลยครับกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ กดสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยอ่าจบที่สุดแล้ว เนี่ยหรือว่าถ้าไม่มีในนี้ก็พี่กดข้างล่างปุ๊บมันจะเลื่อนเห็นข้างล่างได้เลยแล้วก็พี่กดไปสั่งซื้อกันได้ ราคาไม่เกินร้อยหรือว่าบางคนก็ได้ร้อยนะแล้วแต่ได้โค้ดส่งฟรีนะประมาณนี้ครับคลิปนี้ จบที่สุดครับก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะ นี่ เก็บไว้ให้พี่ๆดูกันว่าผมใช้เป็นใบอะไรครับเนี่ย ใบนี้แหละครับจบที่สุดแล้วถูกด้วยแล้วก็ดีด้วย โอเค ประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็มานี้ครับ ใครชอบก็อยากดูแบบไหนอีกคอมเมนต์มาครับ จะจะได้ดูเรื่อยๆนะ ซื้อตัวไหนมาก็รีวิวพี่ดูตลอดเลยครับ ถูกและดีมีอยู่จริงครับสวัสดีครับ